สวัสดีค่ะผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เรามาเรียนในรายวิชาคอมพิวเตอร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โดยครู wanlapa saengrawee ค่ะ ในเรื่องของการจัดรูปแบบแผ่นงานนะคะ พร้อมกันแล้วยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนพร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นนะลูกจุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถใช้โปรแกรม Excel ได้ อ่ะมาดูกันค่ะการจัดการกับ Worksheet การเลื่อน Worksheet นะคะตรงนี้เขาเรียกว่า Worksheet นะคะ ส่วนฝั่งด้านขวาเขาด้านขวาเรียกว่า คลิกเพื่อเลื่อน ขึ้นทีละแถวนะคะตรงนี้นะคะต่อไปค่ะตรงนี้เลื่อนทีละหลายๆแถว นะคะแล้วก็ตรงนี้เลื่อนลงมาทีละแถวนะคะ แล้วก็ปุ่มนี้นะคะคลิกเพื่อเลื่อนไปทางขวาทีละคอลัมน์ ปุ่มนี้คลิกเลือกเพื่อเลื่อนหลายๆคอลัมน์ ปุ่มนี้นะคะเป็นการคลิกเพื่อเลื่อนไปทางซ้ายทีละคอลัมน์ส่วนตรงนี้พื้นที่ตรงนี้นะคะเรียกว่าคลิกเพื่อเลือกเซลล์นะคะ การเลือกกลุ่มเซลล์แบบต่อเนื่องนะคะถ้า Worksheet มีขนาดใหญ่มากอาจกดปุ่ม Shift หรือคลิกเลือกเลื่อนได้เลยนะคะเพื่อความรวดเร็วอาจใช้เมาส์แบบสามปุ่มเพื่อเลื่อนหน้าจอ ขึ้นก็ได้นะคะมาดูวิธีค่ะคลิกเมาส์ค้างในเซลล์แรกนะเนี่ยค่ะคลิกเมาส์ค้างไว้ในเซลล์แรกนะคะแล้วก็ลากเมาส์คลุมพื้นที่จะเลือกแล้วก็ปล่อยเนี่ยค่ะลากแล้วก็ปล่อย ต่อไปค่ะเลือกเซลล์ทั้งคอลัมน์หรือหลายคอลัมน์วิธีการนะคะหนึ่งคลิกเลือกคอลัมน์แรกนะเราก็คลิกเลือกคอลัมน์แรกนะคะลากเมาส์ไปยังคอลัมน์สองเราก็ลากเห็นไหมคะในการลากนะคะมันก็จะคลุมข้อความเป็นสีฟ้าลากเมาส์มาที่คอลัมน์ที่สามนะคะ ต่อไปลูกเลือกเซลล์ทั้งแถวหรือหลายแถวนะคะวิธีที่หนึ่งคลิกที่ชื่อแถวเนี่ยค่ะเราก็คลิกที่ชื่อแถวก่อนนะคะ แล้วก็ลากเมาส์จากแถวแรกไปยังแถวสุดท้ายเราก็คลิกแถวแรกก่อนนะคะแล้วก็ลากขึ้นไปนะคะ เลือกทั้ง Worksheet คลิกเมาส์ที่มุม Worksheet กดนะคะ กดปุ่ม Ctrl บวก A Ctrl บวก A ตรงนี้นะคะ เราใช้ที่แป้นพิมพ์ลูก กดปุ่ม Ctrl พร้อมกับตัว A นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่คือคลิกเมาส์ที่มุม Worksheet นะคะ หรือกดปุ่ม Ctrl บวก A นะคะ การจัดการเกี่ยวกับ Worksheet นะคะ เราก็สามารถทดลองหรือว่าปฏิบัติได้จริงจากเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะคะ เป็นการจัดงานจัดงานงานของเราให้ใช้งานอย่างรวดเร็วนะคะ แบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดที่สามคุณครูขอฝากนะคะ ให้นักเรียนอธิบายการจัดการ กับ Worksheet โดยการเลื่อน Worksheet ลงในสมุดนะคะ นักเรียนก็วาดภาพ หน้าตาเมนูนะคะ ตามตัวอย่างเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนออนไลน์เพียงแค่นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการจัดการเกี่ยวกับ Worksheet นะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ได้นะคะ แล้วก็ทบทวนซ้ำๆเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเกิดนักเรียนอยากเห็นภาพจริง นักเรียนก็สามารถฝึกปฏิบัติจากคอมพิวเตอร์ได้เลยนะคะ แล้วก็คุณครูหวังว่านักเรียนจะ ทุ่มเทกับการเรียนนะคะ เห็นความสำคัญกับการเรียนมากกว่านี้ แล้วก็เพื่ออนาคตที่ดีของเรานะคะ การเรียนมันไม่ยากลูกนะคะ ถ้าเราตั้งใจแล้วก็ใส่ใจงานที่ทำนะคะ งานออกมาก็จะได้ดีนะคะ แล้วก็คุณครูขอฝากในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงนะคะ แล้วสถานการณ์ดีขึ้นเราก็จะได้เรียนกันอย่างปกตินะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ